ครับ เปิดคอมพิวเตอร์ ปิดมือถือ เปิดคอมพิวเตอร์ สแกน เห็นไหม ตาปิดเปิดอัตโนมัติ ปิดคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ปิดมือถือ เปิดมือถือ ปิด การใช้กล่อง FrankTech อ่า ดับเบิลยู ซี บี ศูนย์ สาม Smart Switch นะครับ การใช้งานก็คุณสามารถเสียบปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กไฟไปปุ๊บ แล้วคุณก็เปิดสวิตช์อ่ะเปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าคุณจะใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแอปนะครับ คุณแค่เปิดกล้องนะครับถ้าไอใช้ได้ฮะ iOS Android แล้วก็ Windows นะครับ ก็สแกนภาพนะครับ สแกนปุ๊บ คิว อาร์ barcode มันจะขึ้นอย่างนี้ คือตามในคู่มือก็จะบอกว่า อ่า ขึ้นได้อย่างนี้นะครับ ให้คุณ อ่า ให้คุณดาวน์โหลด Apple อ่า ไอ ดี เอ พี เค หรือว่า อ่า Google Play หรือว่า App Store นะครับ ตัวนี้เปิดเข้ามาปุ๊บ มันจะเปิดแอป อ่า นะครับ อุปกรณ์ก็นี่คู่มือนะครับว่าเปิดยังไงบ้างนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมทำไว้หมดแล้วตามคู่มือนะครับ อ่า อันสองปุ๊บ อ่า ผมเปิดมาใช่ไหมครับ <coughs> ผมเปิดปุ๊บใช่ไหม อ่า คุณก็เปิดฝาตรงนี้มาใช่ไหมครับ แล้วคุณก็กดค้างตรงนี้ ในคู่มือก็จะบอกว่า อ่า เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าเชื่อมต่อ Wi-Fi ปุ๊บ คุณกดห้าวิ กดค้างปุ่มตรงนี้ห้าวินะครับ กดห้าวินะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ให้ท่านดู เพราะผมใช้ Wi-Fi ตัวนี้ เราเตอร์ เอ เอส นะครับ มันจะมีรหัสบอกอยู่ข้างหลังนะครับ <coughs> อ่า เปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ห้าวิ ผมกดทิ้งไว้ห้าวินะครับ อ่ะ มาดูเลยนะครับ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย ให้มันเป็นสีแบบนี้นะครับ เอาไปสีแบบนี้ปุ๊บ คุณก็ อ่ะ มาเปิดค้นหากดคลิกนะครับ ตัวนี้คลิก แล้วก็มันติดใช้ตัวไหนนะครับ Wi-Fi ตัวไหนนะครับ สมมุติว่าผมใช้ Wi-Fi อ่ะ ผมเปลี่ยน Wi-Fi อ่า นะครับ ผมเป็น เอ เอส ใช่ไหมครับ เอ เอส เนี่ย ตัวนี้ นี่นะครับ นี่ผมเป็น เอ เอส อ่า เอ เอส แล้วผมก็อ่าได้แล้ว เอ เอส ผมก็กด next นะครับ รอมันสักประมาณสามนาทีให้มันหาสัญญาณนะครับว่าเป็นยังไง โดยจุดกระพริบสีแดงเนี่ยจุดเนี้ย จะเป็นสีแดงในการหานะครับอ่าในการหาว่า <coughs> ตัว เอ เอส สีแดงนี้เป็นยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักสามนาทีนะครับสักสามนาทีนะครับ ตอนนี้ถือว่าสามารถต่อได้แล้วนะครับผมต่อได้แล้วนะครับต่อมาปุ๊บคุณก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ มาปุ๊บ ถ้าต่อได้แล้วไฟเป็นไฟสีฟ้าอย่างนี้นะครับอ่าสีฟ้านะครับเนี่ยเป็นสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ปุ๊บนะครับคุณสามารถกดเปิดนี่กดสั่งเปิดปิดนี่ นี่นะครับนี่ นี่ โอเคครับก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ งานนะครับก็จะมีคู่มือบอกทุกรายละเอียดนะครับว่าต้องกดตรงไหนนะครับให้มีไฟกระพริบตรงไหนไปจุดไหนบ้างนะครับไฟกระพริบเท่าไหร่นะครับตรงนี้ กระพริบเร็วเท่าไหร่ถึงจะสามารถอันนั้นได้ สามารถสอบถาม ทักไลน์ได้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโอเค